อยู่ไม่ติดบ้านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คืออร่อยกลางโค้งนะครับ เป็นร้านอาหารเป็นจุดพักรถนะครับสำหรับนักปั่นจักรยานนะครับ เราก็จะปั่นจักรยานขึ้นไปกางเต็นท์กันข้างบนบางกะม่านะครับ แล้วก็เส้นทางนี้ก็คิดว่าจะมีความชันความโหดพอสมควรนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ แค่สองเนินแรกแรงก็หมดแล้วครับ ไปไปกันต่อ ลงเนินแล้ว หอบดิครับ
วัดอยู่ซ้ายมือเต้ย
ถึงแล้วครับวัดเบญจคีรีนครนะครับ ก็ วัดนี้ก็ มีเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็น ลักษณะของศิลปะจากทางพม่านะครับ รถนะครับรถมา ผ่านมาครึ่งทางแล้วครับ แล้วก็กำลังจะขึ้น เนินที่ ชัน ที่สุด สำหรับทางดำนะครับ นี่ ให้ดูครับว่าชันแค่ไหน เกียร์นี่ใช้เกียร์จนหมดแล้วนะครับ เบาไม่รู้จะเบายังไงแล้ว ไม่ไหว ต้องลงเข็นครับไม่ไหวจริงๆ เออ ต้องบอกว่าใครไหวไปก่อนเลยครับทริปนี้อยากมาเพราะว่า อยากเอาชนะใจตัวเองล้วนๆนะครับ อยากรู้ว่า เราจะ ทำได้หรือเปล่าจะปั่นจนถึงข้างบนหรือเปล่า เอาใจช่วยด้วยครับ นี่ครับเราผู้ประสบภัยครับ
สบายดีไหม
ลงเขาแล้ว โอ้อย่างซิ่ง ว้าว เอาเรื่องครับทางลงเขาแล้ว เมื่อกี้เกือบเป็นตะคริวนะครับ บางกะมาอีกห้ากิโลครับ ไปกันต่อ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นไปที่บางกะมานะครับระยะทางอีกห้ากิโลแต่ว่าไม่ได้ปั่นขึ้นนะครับเข็นขึ้นครับ บางช่วงชันๆแบบนี้ต้องเข็นเท่านั้นนะครับ รถยนต์ที่จะ ขึ้นไปบนบางกะมาก็ต้องเป็นรถประเภทนี้เท่านั้นนะครับ ขับสี่ ไปกันต่อครับ
เดี๋ยวขึ้นไปเลย
ตัวตึงจากพระประแดงครับคุณเดีย
เออเพิ่งที่เดี๋ยวขึ้น ขึ้นไปตรงนี้หน่อยจะถ่ายตรงนี้
นี่คือสภาพของเนินแรกนะครับ ชันแล้วก็ลื่นมากๆเลยนะครับถนนเป็นเป็นฝุ่นเป็นดินแป้งๆเลย พร้อมล้มตลอดเวลา ชาวบ้านบอกนี่คือ เนินแรกเท่านั้น มีทั้งหมด สามสี่ เนินด้วยกัน โอ้ยอด
นี่ลูกสองแล้วครับ
ลูกที่สองใช่ไหมครับ
ลูกที่สองแล้วครับ
อีกกี่กิโลถึงครับ
อ่าลูกนี้แล้วก็อีกลูกหนึ่งก็หมดแล้วครับ
ครับ
ก็เหลือประมาณตีไปกลมๆก็โลนิดๆครับ
โลนิดนิด
เอาลงร่องเลยก็ได้ครับ
ครับ
เอาเดินข้างบน
เออข้างบนอ่าโอเค
บังคับแฮนด์ครับ
อ๋อ ครับขอบคุณครับ เป็นตะคริวไปประมาณสี่รอบ ขาด ไอตัว
พี่มีอีกอันนึงเดี๋ยวไปถึงนู่นครับ จะใส่เลยไหม
ต้องใส่เลยที่มันล้างละล้างเบรก ขาดเลย
ตรงไปครับอันนี้อันนี้ อันนี้ซ่อมรถ
ข้างหลังเลยข้างหลังเลย
โอเค ถึงแล้วเซ็นทรัล
ไปเลย
ครับขอบคุณครับ
ทางดีมีเซ็นทรัล
โอ้ นี่นะครับ เกลือแร่ที่ทำให้เราหายเหนื่อย หลังจากที่ แวะพักเหนื่อยที่ ร้านเซ็นทรัลนะครับก็ กำลังจะ ไปที่ ลานชลาลานนะครับเป็นลานกลางเต็นท์นะครับเราก็จะพักกันที่นี่หนึ่งคืนนะครับ
เชิญเชิญครับเชิญครับ
ครับเต้ยครับมาจากบางใหญ่ครับ
บางใหญ่
ที่ไอ้มอที่แคทมาครับ
โอเค เต้ยก็เป็นทำงานเบื้องหลังตัดต่อวิดีโอโน่นนี่นั่นถ่ายรูปอะไรก็ว่า
สายสาย production ครับ
production โอเคมีงานก็เรียกได้นะครับมีงานก็เรียกได้
ครับ
เหมือนจะขึ้นแต่ว่าจักรยานเหมือนจะตีลังกาลงมือเนื้อ
เออใช่
ยกล้อขึ้นเลย
ก็ก็เป็นความรู้สึกของ น้องน้ำ
เส้นทางสวยมากปั่นสนุกด้วย
มันมีหลายช่วงที่หนูยกไม่ไหวอ่ะมันชันแบบ
ระบายออกแนวระบาย
มันเหนื่อย แต่ว่าทุกคนก็แบบช่วยประทับใจจะร้องไห้
ว้าว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ้าวโอเคครับ อ้าว ครับ
เอาจริงนะ
อย่าไปหลอกเขาสิตัวเองจะออกก็ออก หนึ่งสองสามปั๊บ โอ้น้อยออก
ออกออกออก
เอ้าสามเหลือสามแล้ว
ขอบคุณครับยินดีด้วย
ขอบคุณครับน้องมอ
สมสมเหตุสมผล
ได้แล้ว
เหนื่อยก็ต้องพักงานก็ต้องวางทางก็เปิด เข้ามาเถอะเข้ามาอย่ารอช้า เหนื่อยก็ต้องพักงานก็ต้องวางบ้างดีกว่า ที่บางกะมา นั้นมีลานสเปซ อยู่แต่ในเมืองเรื่องมันยุ่งนักก็ต้องหยุดพักแล้วไปเที่ยวกันอยากจะชมพงไพรมีทานน้ำไหล มองบนฟ้าไกลเห็นนกเงือกบินอากาศตอนกลางคืนมันเย็นหนาวนะหนาวเย็นสบายสะกิดคนข้างกายปลุกขึ้นมาให้คืนเพลง เพื่อเต้นรำไปตามเสียงเพลง ที่บางกะมาก็จะหนาวจนลิ้นสั่นประมาณนี้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
สวัสดียามเช้าบนบางกะม่านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ อากาศกำลังดีครับ สิบสี่ องศาครับ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายครับ หลังจากเล่นกิจกรรมกันก็ได้ของรางวัลมาหนึ่งชิ้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวต้มกันนะครับ กิจกรรมสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะลงไปข้างล่างนะครับ จะเป็นการปั่นช้านะครับ ใครช้าที่สุด ถึงเส้นชัยคนนั้นจะได้เฟรมจักรยานไปนะครับ ต้องอาศัยทักษะนะครับ ในการทรงตัว ขาแตะพื้นก็แพ้ครับ เข้าเส้นชัยคนแรกก็แพ้ครับ
เรียบร้อยปรบมือ ต้องบอกว่าใครใครได้ต้องแบกลงด้วยนะเฟรมอ่ะ
Enduro Enduro ทางดีมีเซ็นทรัลครับ
เบรกคู่เบรกคู่
แยกตีผมเลย
ขาแหกขาแหก
นี่ครับพี่เจอกันครับ เจอกันครับ
แล้วของเยอะด้วย เฮ้ย ขาลงนี่แบบ
สนุกครับพี่
คนละเรื่องกับขาขึ้นเลยอะ
ขาขึ้นแต่ชีวิตอะ
หนังชีวิตแท้ๆ ใครเป็นคนตั้งชื่อว่าเนินลิง
ก็สงสัยเป็นลิงเยอะไง
เหรอ
เออได้มาไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เจอสักตัวพี่
บ้า
จริง
อยู่ข้างหลังเราน่ะ
เหรอหรือ
ยืนแหกกระเราดู
<laughs> หรือผมไม่ได้สังเกตวะ
กิ่งไม้แล้วก็แหกขาอย่างเงี้ย
เออ
เออ แต่แกเหนื่อยไง
เออ คือแบบผมไม่เอาอะไรละ
เออ
อัดอัด เอาหน่อย ไป ไป เอ้ย โอ้ โอ้ ตอนนี้ก็ กลับลงมาถึงจุดที่เราจอดรถไว้แล้วนะครับ อร่อยกลางโค้งนะครับ บ้านยางคู่ ก็เป็นอันจบทริปครับ ปั่น ไปกลับสำเร็จปลอดภัยครับ ไม่มีอุบัติเหตุ
ขอบคุณนะครับพี่ที่ที่มาทีมงานจากพี่มอริสพี่ชื่ออะไรนะครับ
เต้ยครับ
พี่เต้ยเราจะได้พบกันอีกที
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เต้ยที่ดูแลเรื่องภาพ แสงสีเสียงเต็มระบบ
ครับผม ขอบคุณครับ